เพื่อนๆครับสำหรับเพื่อนๆที่ใช้ Honda City Turbo ตัวใหม่อยู่นะครับผมต้องการที่จะใช้งานระบบ Honda Sensing ครับต้องทำยังไงครับหลายๆคนอยากจะปิดบางระบบจะต้องทำแบบไหนนะครับวันนี้ผมมีคำแนะนำนะครับวิธีใช้งานระบบ Honda Sensing วิธีเปิดและวิธีปิดระบบเบื้องต้นมาฝากเพื่อนๆนะครับรายละเอียดจะเป็นยังไงติดตามได้ในคลิปกันเลย
สวัสดีมาดูวิธีการใช้งานและเปิดปิดระบบ Honda Sensing ใน City Turbo ตัวใหม่กันนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ กดปุ่ม on หรือปุ่ม start ก็ได้นะ ให้หน้าจอมันโชว์ขึ้นมาอย่างนี้นะครับเรามาดูที่ตรงพวงมาลัยนะครับ มันตั้งค่าอะไรได้บ้างนะ ตัวนี้ก็เป็น ACC Adaptive Cruise Control นะครับการใช้งานนะครับต้องความเร็ว 30 กิโลเมตรขึ้นไปนะ ระบบนี้มันถึงจะทำงานนะครับผมก่อนใช้งานเราก็กดปุ่มนี้ได้เลยครับ มันจะมีฟังก์ชันสัญลักษณ์โชว์พร้อมการทำงานอยู่นะครับ และเมื่อเราขับขี่ความเร็ว 30 กิโลเมตรขึ้นไปนะครับ ให้มากดปุ่มคำว่าเซตตัวนี้นะครับผม มันก็จะทำการล็อกความเร็วตามรถคันหน้า และก็แปรผัน